เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ้าวอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งจะคอยกินมด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปดจะเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งจะคอยกินมด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปดจะเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งจะคอยกินมด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปดจะเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างชักแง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 ก หากว่าเราตามสบายส่งเสียงดัง หากว่าเราตามสบายส่งเสียงดัง โอเคค่ะพร้อมไหมคะ อ้าวทบทวนเพลงสระแอะแอกับอาแออาคือสระแอะชาชาชาแอกับอาแออาคือสระแอะ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  อ้าวพี่ไม่ได้พี่เพชร อ้าวเพชรหงยืนขึ้นทำ ยืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้นค่ะทำคนเดียวเลยค่ะ แอกับอาแออาคือสาระแอชาชาชาแอกับอาแออาคือสาระแอชาชาชาพวกเรามาเรามามาช่วยกันร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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 อ้าว ฟุกเร็วๆลาลาลา ลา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  นั่งที่ค่ะสระแอะมีอะไรกับอะไรคะ แออะเป็นแอทีนี้เราจะเขียนคำตามคำบอกคำที่ผสมสระแอะใครพร้อมแล้วยกมือ ยกมือ แทนทะเลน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  พอแอะแทะ อาเขียนทอแอะแทะทออะไรลูก เวลาเขียนสระแอเขียนจากหัวขึ้นไปนะคะเขียนจากหัวขึ้นไปหาหาง เขียนหัวกลมๆเลยเขียนหัวกลมๆ แอกับอาแอก็คือสระแอชาชาชาแอกับอา พี่มันรีบปิดปิด อาจจะดูสระแอเขียนจากหัวนักเรียนดูเขียนจากหัวหัวกลมๆปึ๊บเขียนหัวกลมๆลากปึ๊บ พอแอแท้ พอทหารก็หัวกลมๆนักเรียนดูเงยหน้าขึ้นฟังครูโปรเมอร์หนึ่งครั้ง โปรเมอร์หนึ่งครั้ง โปรเมอร์หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง นักเรียนดูเขียนหัวกลมๆหางสั้นๆแบบนี้หัวกลมหางสั้นๆ ใครเสร็จแล้วยอยักษ์ยกมือ แดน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  หอแอะแหะ หอแอะแหะ ครูให้เขียนหอแอะแหะครูไม่ได้ให้เขียนตัวบนกระดานนะ อ่าโดนหลอกซะแล้ว หอแอะแหะ ได้หรือยังคะ โอ้ มือเขียนสวยด้วย สีโยก็เขียนสวย ลูกครูเขียนสวยทุกคนเลยหัวกลมๆนักเรียนหัวสระแอใหญ่ๆเกินนะ บางคนเขียนหัวเท่าโอ่งเลย หัวใหญ่เกินไป บางคนเขียนหัวเท่าโอ่งเลย รู้จักไหมโอ่งมังกรรู้จักไหม สวย สวยก้าวเขียนได้สวยนะลูกนะนั่งตรงตรงลูกสระแอเออสระอาเขียนดีๆนะเขียนตัวทหารให้เต็มดูน้องด้วยนะลูกนะ ดูเพื่อนด้วยลูกดูเพื่อนได้บุญได้กุศล เป็นนางฟ้าเลยใครช่วยเพื่อน ผู้ชายก็เป็นเทวดาเลยแทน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  หอแอแคแคงอแข็ง มีตัวสะกดด้วยแหละตัวอะไรสะกดคะ อ้าวไม่ใช่ตัวอะไรสะกดลูก งองูงองูอยู่ในมาตราแม่ กงเก่งมากเลยก็โกงงอกุ้ง คำที่ผสมสระแอเมื่อมีตัวสะกด เป็นอะไรเอ่ย อะไรเปลี่ยนไปไหมแต่ครู สระอาเก่งมากปรบมือให้เกวลินด้วยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ อ่านักเรียนตอบนะคะครูถามให้ตอบมีสติคิดก่อนตอบไม่ใช่ตอบก่อนคิดเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
คำต่อไป พอแอะแคะ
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 เอาเขียนเลยพอแอะแคะ พอแอะแคะ
พอแอะ
พอพานพอพึ่งหัวเข้าแล้วพอพานหัวออกพอพึ่งหัวเข้าแล้วพอพานหัวออกพอพึ่งหัวเข้าแล้วพอพานหัวออกไหนใครเขียนพอพานหัวออกยกมือ สวยเลิศเลยลูกใส่สระอาลงไปด้วยลูกใส่สระอาเอ๊ะพอพานมีหางไหม ไม่มีไม่มี เขียนหัวกลมๆเขียนกลมๆเขียนหัวกลมๆหางสวยๆนักเรียนเก็บหางสระอาให้สวยๆนะลูกนะเอามือลงได้แล้วครับ เก็บหางสระอาให้สวยๆเหมือนของครูเลยเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยลากไปไกลๆมันก็ไม่สวยนะลูกนะ ต้องเอาพอดีเลยต้องเขียนให้พอดีเข้าใจไหมคะ คำต่อไปค่ะ กอแอะแกะ กออะไรเอ่ย กอไก่กอแอะแกะสะกดดังๆก่อนเขียน ยังไม่ดังค่ะ ดังเต็มสิบดังๆค่ะ สิบไปเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วกอแอะแกะยกมือ ต่อไปค่ะข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่แปดแทนทะแดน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  นี่ก็เรียกไม่เป็นรอยอะไร เอาเร็วเร็วเร็วครูกระดกลิ้นไหมลูก ไม่กระดกลิ้นลอยอะไรเสร็จหรือยังคะครูฤทธิ์เตือนเวลาด้วยค่ะ ลอยอะไร เท่าไหร่คะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ลอยอะไรใครเสร็จแล้ว เก่งจังเลยค่ะต่อไปข้อที่เก้าเอามือชี้ข้อเก้าลูก คำต่อไปเงยหน้าขึ้น ซอแอะแซะ ซออะไรซอโซ่หัวมันเป็นยังไง โอ้ยทำไมมันหัวแตกล่ะลูก
มันเป็นซอโซ่
ซอโซ่หัวแตกใครตีหัวมันเนาะ ซอโซ่หัวแตกใช่ไหม
ใช่ครับ
นักเรียนสงสารซอโซ่ไหมลูก
สงสาร
เออสงสารซอโซ่จังเลยหัวแตกนะ ใครจะแล้วชูมือ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวาดังๆชูมือ
มาตรงๆแล้วยกมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ส่ายเอวไปมา ยักไหล่ส่ายเอวไปมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วหา
ใครออกกำลังกายใครเต้นคนนั้นแข็งแรงสมองดี ใครเต้นยอกแงกแงกแงกเต้นเบาๆสมองไม่ค่อยดี นะกล้ามเนื้อเราแข็งแรงด้วยนะคะเราเต้นครูพาเต้นเนี่ยเข้าใจไหมคะ ไหนเอาอีกรอบนึงสิชูมื แล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆ
แล้วลงโยกซ้ายโยกขวา
ยักไหล่ส่ายเอวไปมา
ยักไหล่ส่ายเอวไปมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วมา ถึงก็ไม่ถึงถึงก็ไม่ถึงถึงก็ไม่ถึงเดิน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 ตึงตึงตึง
คำที่สิบ แทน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 เอาไว้แล้วแทนแทน ชออะไรแชะ ชออะไร ชออะไรคะ
ชอชิง
ชอชิงตีเป็นยังไง
ชอชิงดัง
ชอชิงตีดังแล้วชอช้างวิ่งหนีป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 ี
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะ ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
อ่านิ่ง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 
ครับเสร็จแล้วครับ
โอ้
ครับเสร็จแล้ว
ครับผม ครับผมเอาลูกนี่มาเร็วมาเร็ว แทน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  อ้าว แทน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  โอ้โห พอแล้วค่ะเข้าที มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ นักเรียนขาเงียบๆหน่อยลูกขาหันหน้าไปหากระดานแล้วก็นิ่ง นิ่งนะลูกนะ นักเรียนขาเงียบๆก่อนลูกแม่ อ่าเป็นการเขียนสะกดคำตามคำบอกนะคะคำที่ผสมสระแอะค่ะสอนโดยครูพันตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบักแว่นนะคะหลังจากที่คุณครูสอนโดยใช้นวัตกรรม อ่า เพลงนะคะเพลงเพลงเพลงสระแอะที่คุณครูอำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมานะคะก็สามารถที่จะนำมาใช้สอนนักเรียนให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้นะคะอ่านคำที่ผสมสระแอะได้ถูกต้องด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าลูกๆอยากจะนำเสนอผลงานมากเลยค่ะ อาจจะมีคนเขียนสวยบ้างคนบางคนอาจจะต้องพัฒนาลายมือแต่ว่าเขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเขียนค่ะ ดูค่ะ สวยงามมากเลยลูกสาวลูกชายครูพันธ์ นี่ค่ะเป็นที่น่าปลื้มใจมากเลยค่ะนี่ค่ะ ครูฤทธิ์ขาโชว์ถ่ายหมดทุกคนเลยนะคะ ก็ยังมีอีกนะคะเยอะแยะเลยนะคะสำหรับนักเรียนเขียนสวยมากเลยลูกขานักเรียนขามีความสุขไหมลูก เรียนสนุกไหม
สนุกค่ะ
เรียนสนุกอ่านออกเขียนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ คุณเลขาอีกสองคน มีแต่คนสวยๆคนสวยๆเลยเนี่ยนี่นี่สวยมากเลยคุณเลขาอีกสองคนค่ะ ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยลูกเรียกร้องมาค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กุมพันตุลาการครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองพกแว่นขอเป็นกำลังใจหันหน้ามาทางนี้ลูกขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครูในการสอน มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นเราสอนได้ นักเรียนเราอ่านออกเขียนได้แน่นอนในสามเดือนค่ะก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลาการขอบคุณมากๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดี